สวัสดีครับทุกคนผมชื่อว่า Mongkorn 546นั่นเองเป็นหัวหน้าร้านละครแสดงที่นี่ขอเสียงตบมือหน่อย โอ้ วันนี้มีการแสดงทั้งหมด 5 อย่างด้วยกัน ขอให้ทุกท่านนั้น เตรียมตัวพร้อมแสดงครับผม เริ่มจากคนแรกนักฝึกสัตว์โยธากาลิเวอร์อ้าว
อะไรของมันวะ พูดเร็วมากเลยนะ
ไม่รู้เรื่อง
นอนดีกว่า
โอเคผมมาแล้ว นักฝึกสัตว์ในวันนี้ เราจะมาแสดงละครกันดีกว่าผมขอให้พวกคุณดูคลิปนี้ก่อนละกันนะครับ เอาเลย เห็นไหมครับเห็นไหมสัตว์น่ารักนะครับนี่ดูหัวมันด้วย โอ้ บอกแล้วว่าการแสดงของเราในครั้งนี้เนี่ยจะไม่ธรรมดาผมขอถามคำถามของคุณเลยละกัน ใครที่ตอบคำถามผมได้แล้วก็ผมจะให้รางวัลเป็น อะไรอันนี้นะครับผม มาเริ่มกันเลยที่คำถามแรกนะครับผมคำถามชุดแรกเลยนะครับผมไก่กับไข่คุณคิดว่าอะไรเกิดก่อนกัน
ผมว่าไก่ครับ
อ๋อถูกต้องครับผมไก่เกิดก่อนนะครับผมโอ้โหเก่งมากเลยอ่ะทุกคนงั้นขอคำถามที่สองเลยดีกว่าสัตว์ชนิดใดบินได้
นก
เอ้ยเก่งมากเลยคุณคิดว่าตอบว่าอะไรครับ
แล้ว
ไม่ซ้ำกันนะครับ อ๋ออินทรีโอ้เก่งมากครับตบมือตบมือ เย้ และการแสดงของเราในวันนี้ไม่ได้มีแค่ตอบคำถามเท่านั้น เดี๋ยวเราจะมาให้สัตว์ทุกชนิดทั่วมุมโลกเดินเข้ามาผ่านตรงนี้ไปดีกว่า ขอทุกท่านรับชมครับ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
โอ้น่ารักนะเนี่ย
น่ารักอะ
อยากเอาไปเลี้ยงที่บ้านมากๆเลย ตัวอะไรเนี่ยเหมือนเป็ดบินได้
ใช่
เอออยากเห็นสัตว์ตัวต่อไปจังเลยน่าจะน่ารักแน่ๆ
ตัวอะไรวะ
ตัวอะไรเนี่ย
ตัวอะไรวะมันมา ยืนอยู่หน้าเอง
เอา The Flash The Flash เอาโอ้โหเป็นวัวที่น่ารักที่สุดในโลกเลยนะเนี่ย
พัด
ไปอีกแล้วโอเค เป็นไงบ้างครับสัตว์ที่ผมนะพาพวกคุณเดินออกมาตรงสายพันธุ์ชอบหรือเปล่า
อุ้ยสนุกมากๆเลยสนุกมากๆเลย
โอเคเดี๋ยวไปกันแสดงที่สองกันเลยดีกว่า
มาแล้วมาแล้ว
การแสดงที่สองนะครับในของการแสดงเต้นนั่นเองขอเชิญทุกท่านนะคะที่เต้นเป็นหรือเต้นเก่งออกมาแสดงครับผม ขอเสียงปรบมือ
โอ้
โอ้โหไอตัวเด้งอ่ะเด้งเด้งเข้าไปดิโอ้โห
คนที่เต้นเป็นเนี่ยของคนเต้นหน่อย ไปแล้ว
อะไรขึ้นมันเนี่ย
โอ้โหเต้นอย่างชอบอ่ะเธอ
สนุกไหมสนุกไหม
สนุกครับสนุก
เหมือนกันเลยครับ โอ้
ต่อสุด โอเคโอเคหยุดโอเค การแสดงที่สามนะครับนั่นก็คือ
เฮ้ยเพื่อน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  เพื่อน ไอติมมา โอ้ย ไปเปิดแล้ว ไอติม เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
แกฆ่ามันตายเหรอ
บ้าไม่ได้ฆ่าเลย แล้วคุณสีแดงไปไหนอ่ะ
อยู่นี่นี่เองการแสดงนี้คือการแสดงหลอนๆนั่นเองเหตุผลที่ไฟดับเมื่อกี้ผมก็ทำให้บรรยากาศหลอนแค่นั้นนั่นแหละ
คุณสีแดงครับ คุณใครจะมีคนตายด้วยนะครับ
ไม่มี
นี่
ไม่มีหรอกงั้นการ
มึงฆ่าผมเนี่ย
แสดงต่อไปเลยละกันนะเกน่ะนั่งฟังฉันเฉยๆก็พอ เด็กอย่ามาใส่ร้ายการแสดงที่นี่มันจะดีจะตายเข้าใจไหม มาเอาเลยดีกว่าการแสดงผีในวันนี้ของเรา เราจะมาให้ทุกคนนั้นแต่งคอสตูมฮาโลวีนกันนั่นเอง
เย่ๆได้แต่งตัวแล้วอ่ะ
โอเค ครับผมหวาโอเคผมว่าทุกท่านเนี่ยน่าจะแต่งตัวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วผมขอเชิญคุณก่อนเลยละกันนำเสนอหน่อยครับคุณแต่งตัวเป็นธีมหน่อยเหรอครับ
เย่
นำเสนอเลย
อ๋อทำไมล่ะครับแต่งตัวแบบนี้
เพราะว่า เป็นศพ
อ๋อ แล้วคนนี้ล่ะครับแต่งตัวเป็นแนวไหน
Skibidi Toilet ครับ
อ๋อเพราะอะไรล่ะครับ
โอ้ยมี
เพราะมันมีหัว หน้าตาที่น่ากลัว
อ๋อแล้วคนนี้ก็นอนสบายแล้วเนาะเนี่ย ช่วยเขาตื่นได้ไหมครับ อ้าว เขาเป็นอะไรอ่ะ โอเคการแสดงที่สี่ของเรานะครับ
อุ้ยเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเหรอ
การแสดงนะครับผมนะโอเคผมหวังว่าทุกคนน่าจะชอบการแสดงนี้เป็นอย่างมากก็เริ่มเลยนะครับ
ก็ไม่ของแดงอะไรวะ เราไปขอเข้าห้องน้ำไปครับ หลังหนับ เฮ้ยเอาไปตายสองตัวเลยวะ เรื่องหน้าแบบเดียวเอง ไอ้จ่าย100% เฮ้ยจะเล่นได้แล้ว เอาจริงหยุดติดเล่นได้แล้ว มา
โอเคทุกท่านขอพบกับการแสดง
พี่ครับผมขอทางนึงครับ
ว่า
ไม่ตายสองคนครับ ไม่ผมมาล้างหน้าแป๊บเดียวเอง
เขาแค่นอนเหรอมั้งครับ
โอเคนะ
การแสดงสุดท้ายนะครับว่าของสำหรับวันนี้ผมขอให้ทุกท่านนั้นเตรียมตัวกลับบ้านได้แล้วว่าการแสดงสุดท้ายของเราเขานั้นปวดท้องหนักมากโอเคขอให้ทุกท่านเตรียมตัวเก็บข้าวของกลับบ้าน ครับผมแล้วก็อย่าลืมปลุกคนข้างๆด้วยนะครับไปแล้วนะ
เฮ้ยกลับบ้านแล้ว เพื่อนกลับบ้านเร็วหยุดนอนหลับได้แล้ว